แป๊บนึงครับ ครับก็สวัสดีครับชาวประชาคมมช.ครับอันนี้เราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์นะครับ ที่นักศึกษาสาขา Media Art and Design ได้ประท้วงนะครับที่ตึก อธิการบดีนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ เกิดเหตุนะครับวิ่งไล่จับกันขึ้นมานะครับแล้วก็เหตุการณ์ก็ยังคงยืดเยื้อนะครับแล้วก็จนมาถึงตอนนี้นะครับ ทางนักศึกษาก็ได้รวมกลุ่มกันมาเพื่อที่ จะเข้าแจ้งความนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาคุยกับนักศึกษากันนะฮะว่า เหตุการณ์ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับแล้วต่อจากนี้จะทำยังไงกันต่อไปนะครับผม
ก็คือว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับที่ว่าพวกเราเข้าไป ที่พวกเราเข้าไป
ดังๆนะ
ที่ตึกหน้าครับก็คือว่าเราได้ทำการเข้าไปรอคำตอบจากอธิการบดีณวันนี้ครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งจากหลังจากเมื่อวานก็เข้าไปอีกแล้วแล้วเรายังได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนซึ่งวันนี้ทางเราก็เข้าไปแล้วก็ อธิการก็หนีไปทางบันไดหนีไฟนะครับ ไปแล้วและหลังจากนี้ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่ที่สภ.ภูพิงค์ครับก็คือว่าเราได้เข้ามาลงบันทึกประจำวันนะครับเพื่อเป็นการดำเนินคดีหากมีความผิด ต่อผู้บริหารวิจิตรศิลป์แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่ง ทั้งนี้นักศึกษาทั้งหมด 20 คนก็ได้เข้ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วก็อาจจะมี นักศึกษาเข้ามาแจ้งความเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ในเวลา วันต่อๆไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ในวันเสาร์ก็คือพรุ่งนี้ครับเวลาบ่ายโมง เราจะเข้าไป ยึด หอศิลป์คืนจากผู้มีอำนาจเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักศึกษาหรือผู้ปกครองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ เข้าไปเป็นสักขีพยานในเทศกาลยึดนี่ หอศิลปะ วัฒนธรรมเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คืนจากผู้บริหารในครั้งนี้ในฐานะที่หอศิลป์เนี่ยครับเปรียบเสมือน ห้องเรียนและพื้นที่ของการศึกษาและเป็นหอศิลป์สาธารณะเพื่อยืนยันเสรีภาพของวิชาการ ครับแล้วก็ในวันจันทร์นี้ทางนักศึกษาสาขาสื่อศิลปะจะ เข้าไปที่ศาลปกครองเพื่อขออำนาจศาลคุ้มครองคำสั่งชั่วคราวเพื่อที่จะไม่ให้คณะวิจิตรศิลป์แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับผลงานแล้วก็นิทรรศการครั้งนี้ ครับ
นี่ก็เป็น
เอกสารค่ะ
เอกสารที่
สำหรับวันนี้
เราลงบันทึกประจำวันดำเนินคดีนะครับ
ครับ
มีลงนามนักศึกษา
ครับ ก็ สรุปว่าวันนี้ก็เข้ามาแจ้งความกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สักกี่โมงครับที่จะไปหอศิลป์กัน
บ่ายโมง
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงนะครับก็เดี๋ยวจะมีประกาศหรือว่ามีอะไรไหมเอ่ย
เดี๋ยวจะมี
จะมีแถลงการณ์
แถลงการ
ครับ
ไปในสื่อโซเชียลครับ
ครับครับโอเคไงท่านผู้ชมนะครับทางประชาคมมช.ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ทางประชาคมมช.หรือว่าทาง Media Art and Design Festival นะครับเดี๋ยวเราโพสต์ลิงก์ให้อีกทีนึงครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางเราก็ยังคงจะไปเกาะติดนะครับกันที่หอศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในช่วงบ่ายโมงครับยังไงถ้าเกิด พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับน้องๆก็สามารถมากันได้นะครับหรือถ้าเกิดมาไม่ได้ก็สามารถ ร่วมชมกันที่ไลฟ์ของประชาคมมช.ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ